สวัสดีครับ กับเกม กับ กับเกมเราบอกเราตัวนี้ผมจะมาเล่น ก็คืออะไรต้องแบบแต่ต้องสี แต่ แต่ทุกวิคุณจะได้ คุณจะได้แบบแบบ แบบจำคุณจะได้แบบ พลังกระโดด หนึ่งบวก ช่วยเราเล่นกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย โอเค สู้มาแล้ว โอ้ ไปสนุก <laughs> ซึ่งว่าเรากระโดด ดึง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  เรากระโดดแค่นั้น โอ้โห ตาย อ่ะอ่ะอ่ะ ทานดีสุดๆอ่ะโอ้โห ต้องได้ เอ เอฟ เค ได้ เอ เอฟ เค แหละ อุ๊ย โอเค ประตูนี้อ่ะดิ เราต้องรอไปเรื่อย จนกว่าแบบมันจะเตอเตอปกติแล้ว วัด นี่ไง <laughs> นี่ถึงตรงนี้เลย สวัสดีครับลูกเอ้ย จะใจดีครับ ผม ไม่เอาเลย โอ้ย โอ้โอเค อืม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 โอ้โอ้โห ไปเด้อ ถึงยังถึงยัง ถึงยัง ถึงยังถึงยังไม่ถึง โอ้ ยังไม่ถึงเลย ต้องรอ อุ้ย อันนี้เหรอ โอ้ น่าจะ โอเค อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ ที่คือเราจะไม่สามารถไปได้ ใช่ไหม เราชนะ ที่อะไรอะตัวช่วย หากคุณกระโดดหากคุณหากคุณโดดไม่ได้ ต้อง สิ สองคุณจะทำอะไรหรือเปล่าใช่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  สามหากคุณซื้อวิ่ง คุณจะต้อง ซื้ออีก คุณต้องซื้ออีกครั้งเพื่อรับไอเทม สี่ทำไมฉัน สี่ทำไมฉันถึงได้สามชนะ ได้ถึงถึงถึง <laughs> ได้ ได้แต้ม สูงสุด คุณมีโอกาสคุณมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับหนึ่งชนะและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับสองชนะ โอเค อู้ ว้าว ก่อน สูงมากเลย ที่ก่อนเล็กดี โอ้ เย่ อ้าวไม่ถึง ไม่ถึงฝันโอเค อย่าเพิ่ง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  โอเค ก่อน อะไรเนี่ย ทำไมของเธอเนี่ย โอ้ เราต้องไปเดินเรื่อยๆก่อนแล้วเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อเล่นเล่นเล่นอ่ะ แต่ต้องห้ามหล่นลูกบอล อ่ะก็ใช้เวลาอีกเวลายาวนาน พอสมควรเลยคือว่าเราจะมาเลย ไปเราเล่นนี้ก่อน โอ้ย จะเล่นนี้ก่อน โอเค แล้วก็ถึงแล้ว ถึงแล้วใช่ไหมอ่ะลองกระโดดดูดิ เฮ้ย เป็นแรงวันเป็นแรงวันไม่เกี่ยว โอ้ ไปก่อน เย่ ถึงอากาศไหมเนี่ย โอเค จึ๊บ โอ้โห ไม่ถึง ใช่เลย ไม่ถึง ไม่ถึงจริงด้วย ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่คือลงแบบสุภาพ โอ้โห โอเคถึงแล้วว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย อะไรกัน ต้องรอให้ถึง โอ้ย โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ตัวสไคร โอเค ซึ่งว่า ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เออโอ้โห ตกไป ซึ่งว่าก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ซึ่งว่าใครชอบ เอ้ยยังไม่จบ ยังไม่จบ เอา เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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 เกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา วัดไม่ใช่ นี่นะที่มีอันนี้อยู่ โอ๊ย หรือว่ามันไม่ให้ขึ้นไป อ้าวพี่อะไร มันติดไอ้เจ้า เอ๊ะ น่ะ โอ้โหคนตกน้ำไปเลย อ่ะก็ได้นะ อ๋อ ติดดิ เนี่ยโอ้ เยอะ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 โอเค โอ้ โอ้ โอเค คือว่าเรากำลังเล่นเยอะมากแล้ว โอเคต้องกระโดดไปเรื่อยๆกระโดด ให้สูงที่สุด เออถ่าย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 ไม่ได้แล้ว เช่ชนะแล้ว เนี่ยมีกระพริบด้วยนี่ดีน่ารักเลย อุ้ยเราเอาถ่ายมา เดี๋ยว เดี๋ยวขายเทนเตอร์กัน เรือถ่ายมาเดี๋ยวถ่ายเนี่ยขายมาสเตอร์แล้วกันนะ แบบ อ่านี่นี่นี่ เย้ อันนี้นี่ เอาเล็กนิดนึง เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาถ่ายเลยขายมาสเตอร์ โอเค อุ้ยแล้วก็แบบได้เริ่มใหม่เลยอ่ะ นี่ จุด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  คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรดีคืออะไรเนี่ย เอ เอฟ เค เหรอ วัด ไม่ใช่ เอ พี เค แหละ โอเค โอ้โห แต่ยางเออเฮ้ย อะไร อะไรนั่งได้ เมื่อกี้เห็นมันนั่งได้ดูดิ เดี๋ยว มันนั่งได้ เอ้า ตัวละคน หรือว่ายังขอยังสร้างไม่เสร็จ ขอเล่นไปสนุกกันเลย อย่าง ที่อะไรอ่ะ ห้ามเข้า โอเค ห้ามเข้า บ๊ายบาย ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ ไม่มีเตียง โอเค ซึ่งว่าเราต้องรออีกครั้งหนึ่งร้อยถึงสองร้อยก่อน โอเค รอเลย โอเค แล้วก็ถึงสองร้อยไปแล้ว ซึ่งว่าเราอุ้ย เราต้องถึงกระโดดดวงใจให้ได้ ใช่ไหม เราต้องถึงกระโดดดวงใจให้ได้ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ปูย ไป ไปกระโดดกัน เช็ดท่อ <laughs> ให้ถ่ายก่อน ไม่ได้ ไม่ได้เอากล้องมา เดี๋ยว ถ่ายยังไงเนี่ย เอายิ้ม ยิ้มไม่ได้ โอ้ ตบ ถ่ายกล้องยังไง คือไปถึงไม่ได้เอากล้องมา ไปถึงในในในคลิปนะ อุ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ไป ถ่าย โอเค โอเค ไป ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ดีนะที่ใครซัตเตอร์มันสามารถถ่ายอย่างนี้ได้ด้วย สวัสดีคุณหญิง ขอเตยผู้หญิง อุ้ย โอ้โห หัวหักเลยเนี่ย โอ้ยอย่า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  โอ้โห มีกันได้แบบนี้ด้วย จ้ะ โอเค กระโดดสูงแล้ว กระโดด อันนี้จะ อุ้ย สูง ไปแล้วเร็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 วโอ้ จะพี่จะพี่โอเค อุ้ย เอาดีเลย อยู่ตรงไหนนะ วัด โอ้ย โอเค โอเค รอให้ถึง กระโดดถึงพระจันทร์ กระโดด กระโดดถึงอวกาศเลยอ่ะ โอเค ไป มันสูงเท่าไหร่นะ มันสูงเท่าไหร่ ไม่ทราบ ตึ๊บ ถึง เร็ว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  โถถึง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้เอาขอบคุณ บู ไปถึง โอ้ย พอแล้วพอแล้ว พี่ถึงอย่าไปอันเนี้ย โอเค ต้องนั่งรอกระโดดกลับไป โอ้ แล้วคนที่รอ ก็คือนี่ ไปกระโดดกระโดด กระโดดไปกระโดดไป โอเคกระโดดให้สูงที่สุด โอเค อ่ะ นี่ อู้ถึงแล้ว ถึงหัวใจไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยอย่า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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาเลยเลย เฮ้ย โอเค อุ้ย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  อ่ะเรากระโดดถึงพระจันทร์ไหม ถึงไม่ถึง อุ้ย รอให้ถึงห้าร้อยก่อนเราจะมาเริ่มกันไป โอเคก็ถึงห้าร้อยแล้วไป ถึงถึงเอ้าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะนะ โอ้ยอยู่ตรงนี้ ไม่ถึง เราต้องรออีกสักประมาณ อีก อ่ะหนึ่งร้อยอ่ะห้าร้อยห้าสิบ อ่ะห้าร้อยห้าสิบ โอ้ พี่ชาย โอ้โห ต้องรอไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อ่ะจะรอเล่นนี้เลย โอ้โห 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 อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง วี เย้อย่าอย่าอย่ากระเด็นนะอย่ากระเด็นนะ โอเค ไม่กระเด็น เอ้าเราก็ถึงห้าร้อยแล้ว ห้าร้อยห้าสิบแล้วโอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเพิ่ง โอ้ อะ โอ้ ไป ไม่ถึง เอ้า อยู่ตรงนี้ไม่เฉยเลย เดี๋ยว โอเคหกสิบแล้ว ถึงไหมถึงไหมถึงไหม เอ้ยเกือบถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า อย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เราได้ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้ก่อน เราต้อง เอ เอฟ เค ได้อะไรบ้างน่ะ เออ อ้าย โอ้ โอซา สวัสดี สวัสดี ถ้าคุณไม่มีปุ่มกระโดด รีพาวขอสรุป อ๋อ โอเคดูว่าจะหาย โอ้ ไม่ เฮ้ยถึงถึงไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ย ตาย ไปเถอะ เดี๋ยวเพิ่งรีดนะ โอเค แกไม่ได้เริ่มกระโดดเลย อย่า อย่าอย่าอย่า โอ้ย ยิ่งสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งกระเด็นอย่างเงี้ย โอเคไปดิ เอา นี่ สี่ ถึงไปถึง อย่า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 โอเค อ่ะ ไปถึงถึง ถึง เฮ้ย เกือบ เกือบถึงแล้ว ขอเออ เออ ยังไม่ได้ทันเลยนะ เธอต้องเอาอยู่ตรงนี้ก่อน ต้องซื้อจะมา อ่ะ สามสิบ เอ้ย โอเค จิตตความได้ ให้ถึงอันนี้ให้ได้ ฮะโอ้ย โอ้ โอ้ what อะไรกันเนี่ย ได้กัน ได้กลับไปดิ้ง โอเค โห เฮ้ยเดี๋ยว เป็นไปเป็นบางไง โอ้ถึงถึงไม่ถึง เฮ้ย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  ดีได้อยู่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  ถึง แล้วนี่ไง ได้ quest เลยเนี่ย โอ้ย เร็วที่ขนาดนี้ โอเค โอ้ สูงไป ดู ดูเวลาไปดู โอ้ยสูงไป โอ้ย เอ๊ะโอเค โอ้ ถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึงอะ โอ้ อุ้ยไม่ใช่ให้ลงไป ให้ลงไปให้ลงไป โอเค ซึ่งว่ามันจะเป็นยังไง ขอลอง เอ๊ะ คืออะไร เราไปตรงนี้หน่อยดิ โอ้ย อ้าว เกเรเลย ไม่ใช่หรอกสูงไป กูกระเด็นเลย โอเค ซึ่งว่าแบบ ต้องมีทางสักอย่าง อ่านี่ไงอยู่ตรงเนี้ย ไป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  ดูกันว่าเป็นยังไง ห้ามเข้าเข้า โลกมืด นี่อะไร อ๋อ คือโลก โอ้ my god มิติอื่นๆอันเนี้ย โหโอ้ เอา <laughs> ไปเสร็จจ้ะ โอเค ได้แล้ว ที่บอกว่าเป็นโลกมืด ซึ่งว่า มืดจริงๆเนี่ย หนี หนี หนีตรงไหนอะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ดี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  ก็ปกติ เฮ้ย สี่ห้า ลองสามดิ สามเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเหรอ ถ้าถ้าใครชอบ ถ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บาย